ขออัดก่อน
อ่ะตกลงไปแล้วอ่ะ
อ่ากดตกลงไปแล้วนะครับ สีเขียวๆเมื่อกี้อ่า
เสร็จเรียบร้อยอันนี้มือถือไม่เกี่ยวแล้วเอาออกเลย
มือถือไม่เกี่ยวใช้ได้เลยครับ <laughs> อันนี้ไปเมนูทางซ้ายสุดนะครับ
ติดต่อเราเหรอ
เริ่มเรียนออนไลน์
อ๋อ
ซ้ายซ้ายครับผม
ได้
ครับผม อันนี้เหมือนในมือถือเลยครับ
เราลง
ผมก็คือกดวิชาที่เราเลือกสอนเอามสองนะครับ
เราลงไว้แล้ว
ทดลองมสองกัน
อ่ะมาทดลองมสอง
เดี๋ยวนักเรียนเราจะมีอยู่ใกล้ๆอยู่คนสองคนนะครับ
มสอง
อันนี้มันจะมี ยู อาร์ แอล อันนี้กรณีเราสอนโปรแกรมอื่นคู่กันเช่น Zoom หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่ใช้
แล้วถ้าเรามีคลิปอ่ะเราก็กดคลิปได้
อ๋อมีคลิปเดี๋ยวเราเปิดในหน้าจอครับ มันจะโชว์ให้เด็กดู
อืม อืม
สมมติว่าเตรียมสื่อการสอนมาเป็นคลิปอย่างเงี้ย อันนี้ถ้ากดเริ่มสอนมันจะไปแจ้งเตือนที่เด็กนะครับ เหมือนในมือถือเลยนะครับ
ลองไหม
ลองดูครับผม เดี๋ยวนักเรียนเดินไกลๆเครื่องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะ มันจะเสียงดังสะท้อนกัน
แล้วยังไงต่อคะ
อ่าครับ ก็จะ เข้าใช้ ถ้าในคอมไม่มี จิตมิตร มันก็จะต้องดาวน์โหลดนะครับ แต่ในในเว็บไม่ไม่ไม่ต้องดาวน์โหลดนะฮะใช้ได้เลย
อันนี้เราไม่มีใช่ไหม
น่าจะใช้ได้เลยครับ
เราได้เลยนะ
กด
กดอันนี้เหรอ
กดติดตามไปเลยครับผม
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ กดยืนยัน อ่าก็จะเห็นนะครับ
อืม
อันนี้เห็น
ก็จะเห็นครูแล้ว
ครูกันหมดเต็มที่เลย
เออ
ถ้าเราไม่อยากให้เด็กเห็นเราก็กดกดปิดตรง
ตรงไหนคะ
วิดีโอวิดีโอวิดีโอใช่ครับ
ตรงนี้เหรอคะ ปึ๊บอ่า
อ่า เด็กไม่ต้องเห็นหน้าครูฟังแต่เสียงก็พอ
อ๋อฟังแต่เสียงก็พอ
แล้วเราก็เปิดสื่อให้เด็กนะครับ เช่น
เปิดตรงไหนคะ
อ่า ก่อนจะเปิดสื่อนะครับ เราต้องตั้งค่าให้เด็กเห็นหน้าจอเราก่อน ทางด้านซ้ายนะครับ จะมี
นี่เหรอ
จอคอมตรงนี้อยู่เล็กๆนะ อ่า กดไปเลยครับผม อ่า ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ขั้นต่อมาครับ เลื่อนมาที่ ตรงกลางตรงแอปพลิเคชัน Windows นะครับ
ยังไง
อ่า กดไปตรงนั้นเลยครับ รอ รอโหลดอยู่นะ น่าดูนะ อ่า มายังครับ รู้สึกมันยังไม่โดนเลยนะ อ่า มาแล้วครับผม ปึ๊บ เสร็จแล้วเลือกมาที่อันซ้าย ซ้ายนะครับ ซ้าย อ่า
กดตรงนี้เหรอคะ
กดตรงนี้ครับ แล้วกดแชร์ครับ แชร์
อืม
อ่า นักเรียนมาแล้วหนึ่งคนนะครับ
นักเรียนมาแล้วหนึ่งคน ได้ยินไหมคะนักเรียนได้ยินครูไหมคะ
ค่ะได้ยินค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะได้ยินค่ะ
อ่า พอกดแชร์ปุ๊บ ก็เด็กน่าจะเห็นหน้าจอหมดเดี๋ยวลองย่อย่อหน้าจอไปครับ
ยังไงอะ
ย่อตรง อ่า ย่อไปเลยเก็บไปเลยก็ได้ครับแล้วดู
อ่ะ
ย่อตัวขีด อ่าครับผม เด็กจะเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กครูไหมครับ
มือว่างอยู่ตอนนี้
อ่าแสดงว่าเรากดแชร์ไม่ได้หรอครับอย่างนั้นเดี๋ยวต้องกลับไปที่ Jitsi Meet ใหม่
นี่เหรอถูกไหม มันไม่ขึ้นให้อ่ะ
เอออ่าเข้าไปที่หน้าจอตรงนี้ใหม่ครับ ตรง Jitsi Meet
นี่เหรอ
อ่า ครับ มาดูตรงนี้ใหม่ทำไมไม่แชร์ให้เรา กดปิดตรงที่ไม่ใช้ไปนะครับ
นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะเหมือนทำไปทำเหมือนเดิมนะครับ ไปที่
เอ่อ
ตรงกลางครับตรงกลาง Application Window
Function Windows Function Windows แล้วก็กดไปที่อะไรอ่ะอันนี้เหรอ
ใช่ครับ กด
แล้วก็แชร์
แชร์แชร์อีกรอบหนึ่งจารีมองเห็นไหม มองเห็นจอคอมไหม ยังไม่เห็น
ไม่อะ ไม่อะ